หมูชาวบ้านซะมามีแต่มันแท้แม่นบ่ ก็สิย่างกินแล้วบ่จักแนวสิเฮ็ดดอกพี่น้อง จักเพิ่นปั่นมา คนละจักบาทนี่ ชาวบ้านเพิ่นแบ่งให้เขาเจ้าเฮ็ดพูด หมู่ยายก็เลยว่ามันมีแต่มันเนาะ หมูบ้านหมูจี้บ่ ถ่ายคลิปยาวก่อน ย่างไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง กินลองเบิ่ง กินแต่หมูตลาดเลยมากินหมูบ้านๆลองเบิ่ง การหมักก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอก ใส่น้ำมันหอยผงชูรส ซอสฝาเขียวซื่อๆส่ำนี้แล้วก็ตำน้ำจิ้ม เท่านั้นตั่ว ยุงก็เริ่มหลายแล้วจุดยากันยุงก็บ่อยู่ยุงก็ได้
ก็นี่จุดที่เฟรมจุดยากันยุงไงเนี่ย มา
แดดแอมแซมมาอีกล่ะ
ป้าบายนึกกินแล้วป้าไม่อยากบายอันนั้นอืมบ่ค่อย
แดดแอมแซมแดดแอมแซม
จุดยากันยุงไว้มองนี่
มีแต่ว่าฝนสิตกสิตกก็บ่เห็นตกจักเที่ย
ลูกไปไว้ ยุงหลายยุงหายเฮาอยู่ตรงหน้า
ยุงหลายหลายเด้อพี่น้อง เผลอบ่ได้เปิดพัดลมคนก็หนาว แต่เช้าหลาย <coughs> ย้านเป็นไข้เลือดออกแล้ว
แกะดีๆเด้อให้ยายแกะให้ล่ะ
บ่แกะแล้วจุดโลด
พยายามปิดกล่องให้สนิทมันอันนั้น
อืม
คันมันจืดแล้วยุงก็บ่ย้านเฮาจุดนั่น
ผูกถุงไว้เออ มันมาเลื่อยอยู่นี่เปาะอยู่ มาดาดเลื่อยอยู่นี่
บ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนี่
เออปิ้งกินแบบธรรมดาบ้านๆนี่ล่ะ
แข็ง
เฮ็ดตำน้ำจิ้ม
มันแล้วคาบเขาเด้อนี่อย่าว่ามาให้เฮ็ดให้กินอีกเด้อ
นี่เด้
นี่
ถ่ายคลิปอยู่แหม
เพราะว่าสิไปเฮ็ดอันนั้น
เดี๋ยวสิไปเก็บพริก
ถ้าคลิปเพิ่นก็ฟังคือเก่าหั่นล่ะอัน
เออเดี๋ยวสิไปเก็บเอาพริกก้นสั้นขาวๆหาหน่วยแก่ๆมาตำน้ำจิ้ม จิ้มจิ้ม
แสดงว่าอันอันไอ้ที่มันลาวมา บ่ได้แล่ออกเอาค้อนถูจั่งซี้ล่ะ
ตอนหนังนี่หนาๆนั่น
ใส่
ขาวๆนั่นล่ะ
ใส่ตอนไหน
นั่นล่ะแม่นบ่กันหนัง
เนี่ย
เออ
บ่แล้วเนื้อคักๆนี่ล่ะ
บ่นี่ตอนทั้ง
อันนี้แม่นอยู่
เออหนังมันหนังหนาหนาพี่น้อง
ก็หนังนี่
หมูจี้หนังหนา
หนังบ่หนาดอกมันเป็นมันกรอบเขาเอิ้น
บ่
อืมนี่หนังมันก็แค่นี้ อันนี้นี่มันแต่แต่หนังพวกหมูพวกนี้มันสิแซ่บมันสิกรอบมันสิบ่เหนียว
เออ
พอผัดมันก็หนึบๆคือกันกับหมูป่าหั้นล่ะ
เครื่อง เครื่องหมูป่า หมูจี้นี่ก็เครื่องหมูป่า ก็คิดว่ามันเป็นตาแซ่บล่ะเนื้อมันสิเอาไปเฮ็ดหยังเนื้อมันก็บ่ค่อยปานใดเนาะหมูบ้านเราเนาะ หมูป่าหมูบ้าน หมูสายพันธุ์หมูหมูผสมนั่นล่ะ เขาก็เลยเอิ้นว่าหมูป่าคนคนเอามาเลี้ยง นั่นมาอีกแล้วเออมึนอีหลีว่ะ
จุดไปหม้องใดนี่เอา วางไว้ทั่วทีไปสิติพุ่นเฟรม ก็บ่ตั้งใกล้ถุงอันนี้คักแท้เฮ็ดก็บ่เที่ยงมาบ่ายไหมมันบ่เที่ยง
เอา เอาเขียง มี มีเขียงบ่ เอาเขียงเก่าน่ะมาตั้ง
มึงบ่ายแล้วมึงก็ไปล้างมือตั่วป้าเฮ็ดแนวกินอยู่มาบ่ายอันนั้นจั่งใดตั้งดีดีให้มันเอาออกจากถุง เออ นั่นล่ะ
มีเขียงบ่เขียงเก่าที่เคยตั้ง
ถุงมันในโพดมันคร้านมุดเข้าไป
เหลียงแล้วเหลียงแล้วหอม
เกิบก็บ่รู้จักใส่ คนน้อยน้อยแต่ว่าวุ่นวาย
ปิ้งก่อนเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า ย่างหมู